แซ่บมากจริงๆ
กับเส้นเผ็ดมาก แล้วก็จะมีสาหร่ายนะคะ กินกับ
ไม่ปรุงอะไรเลยค่ะ แซ่บเอง แซ่บหลาย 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 แซ่บหลาย
จะซี้ดคักคือเขาว่าบ่
เส้นเผ็ดมาก ซี้ดมาก แซ่บอีหลี แซ่บมาก เดี๋ยวมื้อแลงไปเข้าฟิตเนสค่ะ เริ่มอ้วนแล้ว พุงเริ่มออกแล้ว
กับเส้นเผ็ดมาก แล้วก็จะมีสาหร่ายนะคะ กินกับเส้นเผ็ดมาก แล้วก็จะมีสาหร่ายนะคะ กินกับ
สุดยอด อันนี้ก็โปรตีนนะคะ ไข่ต้ม แซ่บอีหลี แซ่บมาก อร่อยมาก เผ็ดมาก ชาติ
จะซี้ดคักคือเขาว่าบ่
เส้นเผ็ดมาก ซี้ดมาก ฟินมาก ไก่แซ่บ ไก่เผ็ด อุ๊ย เส้นดำอร่อยมาก แซ่บมากแม่
อาหารเช้าของเขาจะ <laughs> จืดๆแต่ของเราอาหารเช้า เผ็ดมากเข็ด
มากเผ็ดมาก แซ่บ อร่อยมาก แซ่บชอบมาก เข้ากันมากกับเผ็ดๆ ก็กรอบหอมมากพอดีเลย มาค่ะมากินด้วยกันแซ่บไหม
โคตร <laughs> มาค่ะมากินด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวมื้อแลงไปเข้าฟิตเนสค่ะ เริ่มอ้วนแล้ว พุงเริ่มออกแล้ว
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้ววันนี้มี น่าทานเลยค่ะ มีไก่เผ็ด
ก็กรอบหอมมากพอดีเลย มาค่ะมากินด้วยกันแซ่บไหม
อาหารเช้าของเขาจะ <laughs> จืดๆแต่ของเราอาหารเช้า เผ็ดมากเข็ด
เอามาแก้เผ็ดซื่อๆ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้ววันนี้มี น่าทานเลยค่ะ มีไก่เผ็ด
อร่อยมาก ไก่แซ่บๆ มาสม จะได้แซ่บแล้ว
กับเส้น เผ็ดมาก แล้วก็จะมีสาหร่ายนะคะกิน กับเส้น เผ็ดมาก แล้วก็จะมีสาหร่ายนะคะกินกับ อาหารเช้าของเขาจะ จืดๆแต่ของเราอาหารเช้า เผ็ดมากเผ็ด
มากเผ็ดมาก ชาติ อาหารเช้าของเขา เผ็ดจัด <laughs> เผ็ดสุด เผ็ดหลายแซ่บหลาย
อร่อยมาก แซ่บ โอ้ my god แม่เจ้า
อร่อยมาก แซ่บอีหลี แซ่บมาก
โคตร มาค่ะมากินด้วยกันเนาะ
สุดยอด
อันนี้ก็โปรตีนนะคะไข่ต้ม
ก็กรอบหอมมากพอดีเลย
มาค่ะมากินด้วยกันแซ่บไหม
นี้กินบ่อยมากอร่อย
เผ็ดหูเฉีย
อาหารเช้าของเขา เผ็ดจัด <laughs> เผ็ดสุด
เผ็ดหูเฉีย จะซีด คักคาวาบอ เส้นเผ็ดมากซีดมาก
ก็กรอบหอมมากพอดีเลย มาค่ะ มากินด้วยกัน แซ่บไหม อาหารเช้าของข้อยนี่เผ็ดจัด <laughs> เผ็ดสุด โคตรๆ มาค่ะ มากินด้วยกันเนาะ นี่กินบ่อยมาก อร่อย ชอบมาก เข้ากันมากกับเผ็ดๆ